พระองค์ชายกับแมนว่านนะครับ เรื่องนี้เรียกได้ว่านะครับ
เหมาะสมกันมากๆสำหรับคู่นี้นะคะ
ครับ
ทีมต่อไปค่ะ
และอีกหนึ่งท่านตลก ครบเลย
เดี๋ยวต้องถามก่อนว่าเขามาในลุคใคร
ใช่ครับคนนี้คือเนื่องจากเขารับบทเป็นทั้งเจิดเป็นทั้งซับไม่รู้เขามาในลุคไหน
ใช่ เดี๋ยวต้องดูว่าตอนเขาลงบันไดขึ้นมาบนเวทีเขาเป็นเจิดหรือเขาเป็นซับเจิด
เชิญทักทายได้เลยนะครับเดินลงไปทักทายได้เลยนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน นะครับเป็นแฟน
และทีมต่อไปค่ะ
และทีมสุดท้ายใช่ป่ะฮะอ๋อยังครับ
ยังค่ะยังค่ะแม่พิกุลค่ะ พี่กิ๊กมยุรินทร์นะคะ
นี่ตอนนี้นะครับคุณมาสุนะครับน้องพามและคุณฟลอย นี่นะครับ
อันนี้เป็นซับหรือว่า เป็น
ขอเป็นเสียงกรี๊ดไม่ได้แต่วันนี้ขอเป็นเสียงปรบมือ
เอาไปลองส่ง
นี่โบกมือบ๊ายบายได้เลยนะฮะเดี๋ยวเขาลงมาหาแน่นอน
ดีใจมากเลยนะคะตอนนี้เรียกว่า ลมเย็นๆเริ่มพัดมาแล้วนะคะเดี๋ยวรอให้นักแสดงขึ้นมาบนเวทีกันให้ครบแล้วเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยถามความรู้สึกเกี่ยวกับงานในวันนี้กันนะคะ
นี่ แหมวันนี้พ่อเจิดเป็นไงบ้างครับพ่อเจิด พ่อเจิดฮะ วันนี้ไม่เปิด เอาละครับเดี๋ยวรอพ่อทองอ้นของเราแล้วก็แม่บัวนะครับ ที่บอกเลยว่า น่ารักสุดๆนะครับใครติดตามหมอหลวงมาผมได้เห็น การแสดงของเขาต้องบอกเลยว่าประทับใจชื่นชอบละครหมอหลวงมากๆนะครับ
แล้ววันนี้ก็ชัดเจนมากๆเลยนะคะสำหรับกระแสละครหมอหลวงที่แฟนๆติดตาม
ท่านเลยขอรับ คือน่ารักมากๆไม่รู้จะพูดยังไง แล้วก็เจอหลายคนที่แบบแต่งชุดไทยมาประทับใจมากๆเลยครับ แล้วก็มากันเยอะจริง ๆ แน่นวัดสุทัศน์มากๆ ขอบคุณครับ หายเหนื่อยมากๆเลยขอบคุณจริง ๆ จากใจเลยจ้ะ
นี่
คิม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 
ค่ะก็สวัสดีนะคะ บัวเองจ้า ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มากันวันนี้แล้วก็มากันเยอะมากๆจริงๆอันนี้ยังตกใจอยู่เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก็หวังว่าจะสนุกกับกิจกรรมของเรานะคะ
ค่ะบอกเลยว่ากิจกรรมของเราเยอะมากๆในวันนี้นะคะ
ครับผมอ้าวลำดับถัดมาเลยครับคุณมาสู่ครับเชิญครับ
พ่อทองแท้นะครับก็สวัสดีครับ ก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่มาบางคนเผลอมาตั้งแต่ก่อนเที่ยงอีกนะฮะก็ทนร้อนทนอะไรมาเพื่อมาเจอกันนะครับก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้มีความสุขนะครับไปกับพวกเราทุกคนด้วยนะ
ครับผม
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ถัดมาเลยครับผมนี่ยืนเด่นๆเลยเสื้อเขียวนะฮะน้องพามครับเชิญฮะ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอฮะอันนี้
เสื้อหรือกางเกง
เสื้อหรือกางเกงผมดูผิดคุณเจิดเอาก่อนเลยครับ Hello my best friend
เย้
อันนี้เจิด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 
อันนี้เจิด
อันนี้เจิด
เหมือนวันนี้ best friend มาเต็มเลย
คนด้วย
สวัสดีจ้าทุกๆคน อันนี้ซับนะจ๊ะ
นี่
จ้า
ขวัญใจนักแสดงนะครับท่านนี้นะถัดมาเลยครับน้องธามครับเชิญครับ
สุดยอดเลย
ยังไม่ได้พูดยังไม่ได้พูด
มาตั้งแต่บ่าย 2นะน้องอาจจะเหนื่อยแดดได้
ใจสนามเชิญครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้นักแสดงหมอหลวงในวันนี้นะคะขอบคุณมากเลยนะคะ
หลายคนบอกว่าน้องเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเพราะดูในละครยังสงสัยอยู่
บอกไปหน่อย
บอกเลย
ครับผู้ชายนะคะไม่ใช่ผู้หญิงนะคะ
แต่ตอนนี้ตัดผมสั้นแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
มาเลยครับ
แม่พิกุลค่ะ
ค่ะก็แม่พิกุลก็สวัสดีทุกท่านนะคะ ดีใจที่ทุกท่านไม่เป็นผู้ไข้ในวันนี้ เป็นผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรงเลยมาเจอกันได้ แล้วก็ขอบคุณหมอหลวงมากที่มีโอกาสได้พาทุกท่านนะคะ มาวัดสุทัศน์ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลตามคอนเซ็ปต์ของแม่พิกุลนะคะ
แม่พิกุลมีป้ายนี่ด้วยนะป้ายไฟด้วยนะตรงนั้นนะ
ไปด้วยเหรอวะ
โอ้โหน่ารักมากมีคนขับมาเลยวันนี้อ่ะทางฝั่งนู้นบ้างครับ คุณปีเตอร์แพนครับ
โอ้ครับผม ครับก็สวัสดีครับ องค์ชายเองนะครับผม
แหมเสียงอ่อนเสียงหวานเลยนะทางนี้รู้เลยนะ
ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะฮะแล้วก็เราจะสู้ๆไปด้วยกันครับผมอยู่กันถึงค่ำนี้เลยนะ
วันนี้แข็งแรงดีนะคะ
แข็งแรงดีครับเจอกำลังใจขนาดนี้ไม่แข็งแรงได้ยังไง
ไม่หอบนะคะไม่หอบนะคะ อย่าทักอย่าทักอย่าทัก
โอเคฮะก็ฝากด้วยครับแล้วก็คือดีใจมากๆเลยที่ได้เจอทุกคนจริงๆครับชื่นใจจริงๆเป็นยังไงบ้างครับแมนว่าวันนี้
ดีใจมากค่ะ
เอาได้ยินเสียงแมนวาดแล้ว
พูดได้แล้วนะฮะแมนวาดเราพูดได้แล้ว
EP 11นะคะ
ยังไงครับแมนวาดครับเชิญครับ
ดีใจมากค่ะที่ได้เจอทุกคนคนเยอะมากไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้ค่ะดีใจแทนพี่ทีมงานทุกคนเลยค่ะ
นี่นะครับน่ารักมากๆเอ้าถัดมาครับนี่ ให้เด่นๆเราคนเดียวเลยยืนเด่นๆเลย
เอาเลยเหรอ
ตาเราแล้วครับผมเชิญครับท่านครับ
สวัสดีแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับรู้สึกดีใจเอาจริงๆนะอยู่ในวงการมานานร้างราบรรยากาศแบบนี้ไปนานต้องบอกว่าชื่นใจแทนทีมงานนักแสดงและผู้กำกับผู้จัดหมอหลวงทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจพวกเราขอให้วันนี้มีความสุขกันมากๆนะครับ ขอบคุณครับ
มาที่เซตนักเรียนหมอคิวบอยกันบ้าง
ครับผม
เอาเริ่มทางนู้นก่อนเลยละกัน
ฝั่งนี้ก่อนเลยครับเชิญครับ
สวัสดีครับอ่ำนะครับ ก็รู้สึกชื่นใจมากๆที่แฟนๆของหมอหลวงทุกคนได้มาเจอกันในวันนี้นะครับรู้สึกมีความสุขมากครับขอบคุณครับ
แล้วเราถัดมาครับเชิญเลยครับคุณบ้านครับ
สวัสดีครับยอดนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามละครนะครับขอบคุณครับ
นี่ เชิญเลยครับ
ครับสวัสดีครับพุ่มนะครับสวัสดีครับ ต้องบอกว่าบรรยากาศวันนี้อบอุ่นมากเพราะว่าทุกคนมากันแน่นมากก็ขอบคุณทุกคนที่มานะครับก็เรามาร่วมกิจกรรมวันนี้สนุกสนุกด้วยกันครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
จะบอกว่านักแสดงเนี่ยมากันตั้งแต่ช่วงสายๆไม่ใช่สายสิบ่ายๆแล้วแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ได้ไปทำกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยแล้วเราไปวัดมาก็เรียกว่าได้ไปรับศีลรับพรจากท่านเจ้าอาวาสมาแล้วด้วยเป็น
ครับผม ครับ
ให้ศีลให้พรเราครับแล้วก็ให้ของเล็กๆน้อยๆครับพักกิ่งให้อะไร
ยังไงบ้าง
ใช
ด้วยครับแล้วก็
่ค่ะ
ท่านก็บอกว่าท่านติดตามละครหมอหลวงด้วยนะครับซึ่งประทับใจมากๆเลยฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ท่านก็ยินดีมากๆที่ ได้มีงานแบบนี้จัดในวัดสุทัศน์นะครับ
ครับเอาละถัดมาเลยครับคุณคิมครับ
พี่ม้า
ครับผม
พี่พูดไปหมดแล้ว
พูดไปหมดแล้วครับ
เอาพูดหมดแล้วเหรอฮะ
บัวพูดไม่ได้แล้วครับ
ก็รู้สึกว่าอิ่มบุญด้วยนะคะแล้วก็แบบดีใจที่ได้มาทำกิจกรรมแบบนี้ในวัดเป็นครั้งแรกนะที่ถ่ายทำละครแล้วก็โปรโมทละครในวัด
ครับ
ในวัดที่เราถ่ายด้วย
ใช่
ใช่ที่นี่เราก็ถ่าย
เป็นวัดที่เราถ่ายด้วยจริงๆเราถ่าย
ใช่ครับ
วันที่เรามาในวันนั้นคนไม่เยอะขนาดนี้แต่วันนี้ถือว่ามาต้อนรับกันเยอะมากๆเลย
ครับ
ใช่ค่ะ
บรรยากาศคือเรียกว่าคับคั่ง
นะจ๊ะ
นี่
โอ้ตัวเล็กแรงเยอะจริง สวัสดีครับ มาจากไหนกันจ๊ะ
มาฝั่งนี้หน่อยนะครับได้เลยนะ
สุดหล่อสวัสดีครับ ขอบคุณมากนะจ๊ะ ขอบคุณมากเลยครับ
ไหนอยากได้ใครคะอยากได้ใครคะ ใครนะ พี่แก๊ปพี่แก๊ปพี่แก๊ปมาทางนี้หน่อย โอ้โหแฟนคลับมีทุกคนทุกมุมจริงๆเลยทำหัวใจทำหัวใจนี่
ขอบคุณมากเลยครับ
เอาละค่ะตอนนี้ได้เวลาแล้วนะคะเดี๋ยวขอให้นักแสดงกลับมายืนประจำที่เดิมนะคะ กลับมาจำที่เดิมได้เลยนะคะแฟนคลับน่ารักมากๆนะคะ โอ้เสียงเรียกกันแบบว่าโอ้โห เดี๋ยวให้นักแสดงกลับมายืนที่เดิมนะคะเพราะว่ากิจกรรมของเรายังไม่หมดแค่นี้นะคะเชื่อว่า ละครของเราเนี่ย จะประสบความสำเร็จไม่ได้เลยถ้าไม่มีคนนี้นะคะซึ่งก็คือผู้จัดแล้วก็เป็นผู้กำกับด้วยที่อยู่เบื้องหลังนะคะ